สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็ จะพานะฮะทุกๆคนไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ผมได้มาอยู่ จังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ที่ อำเภอ ปักธงชัยนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้านะครับไป ครับผมก็ได้มาถึงจุดพักรถนะครับก็คือบ้านไร่ริมนานะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันแล้วก็มีอาหารอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปชมครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ พิซซ่าเตาฟืนครับ
ได้แล้วเหมือนได้แล้วค่ะสวัสดีค่ะถ่ายตรงนี้ก็ได้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมาก
นี่ฮะก็จะเป็นพิซซ่าแบบเตาฟืนแบบว่า
มาจนถึงที่เลย
ดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ได้เลยลูก
เป็นไงครับ มาเยี่ยมชมนะฮะ ลิฟโอเว่น นี่นะครับก็เป็นกรรมวิธีนะครับ แบบนี้นะครับอือหือ
เห็นไหมกว่าจะได้แต่ละแผ่นนะครับ
ครับก็จะได้แต่ละแผ่นเนาะใช้เวลาเท่าไหร่พี่
ต้อง สิบห้าถึงยี่สิบนาที
อืม
กว่าจะได้อร่อยอร่อยให้ลูกค้า
ครับ
มันต้องเป๊ะครับ
นี่นะครับความอร่อยครับ
อืม ไม่เหมือนเตาอบ หม้อลมร้อนนะครับ
ครับ
หม้อลมร้อน
มาแล้วครับพิซซ่านะครับหน้าฮาวายเอียนนะครับก็เป็นไงครับสีสันน่าทานเลยครับก็โรยด้วยเอ่ออะไรนะครับพี่อาริกาโน่ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่รู้ชื่อ
เออไม่รู้ชื่อ
รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าอร่อย
ฮะนี่ฮะก็ นี่นะครับนะฮะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
ชีสเยิ้ม
ปากอย่าสั่นสิ
อยากจะสั่น
อืมอร่อยดีลองชิมดูครับพี่
อืมไม่ต้องป้อนครับ ไม่ต้องป้อนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทานเองครับ
อ๋อ เอาได้ครับได้ครับ อร่อยครับนี่ร้านนี้ครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผม ขอแนะนำร้านนะครับร้านนี้อยู่ที่อยู่ที่ไหนนะครับ
ตำตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีครับ
จระเข้
ครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วก็เช็คอินมาร้านนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าถูกปากแน่นอนครับสำหรับ
พิซซ่าเตาฟืน
อ่าพิซซ่าเตาฟืนนะ
ค้นหาด้วยคำนี้ได้เลยครับ
นะฮะถูกปากแน่นอนครับสำหรับคนชอบพิซซ่าครับ
การันตี การันตีความอร่อย
โอเคครับ
ผ่านไหมน้องผ่านไหม